รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
弱音なんて聞きたくない。泣き言なんて受け入れない。しのごの言う暇があるなら、じゃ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 やってみよう。
すごいジャパン。
สนับสนุนโดย อีออน
บัตรเครดิต อีออน รอยัล ออคิด พลัส แพลทินัม เหนือกว่าทุกการใช้จ่าย สะสมไมล์ได้เร็วกว่า
どうもこんばんはสวัสดีตอนค่ำๆค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปน
คานิเซล
รายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโกย
อือ สวัสดีครับฮิโร่ครับ กำลังจะบินไปจังหวัด Okinawa กันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะผมพอดียังไม่ได้ซื้อประกันเดินทางนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะฮะซื้อง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ แค่นี้ใช้แอปพลิเคชันนะครับ เข้าไปปุ๊บ กดแอปพลิเคชัน เอ็ม เอส ไอ จี แล้วก็ ไม่ยากเลยครับ กดแบบนี้ปุ๊บ ได้แล้วแค่นี้ครับ แต่ละวันนะครับก่อนที่จะบินไปก่อนสองชั่วโมงนะครับถึงจะซื้อได้ครับ แล้วก็ ซื้อแล้วใช่ไหมฮะผมก็ตัวนี้สบายใจ อุ่นใจนะครับ แล้วก็ บินไปญี่ปุ่นได้เลยนะครับ เอ็ม เอส ไอ จี Travel Easy ครับ อย่าลืมนะครับ ไปครับ ไป Okinawa ด้วยใช้ฮ่องกงแอร์ไลน์ครับวันนี้ฮะ ฮิโร่เนี่ย Business Class Business Class วันนี้
แม่แม่แม่วันนี้นั่ง business class กันเลยทีเดียวนะคะฮิโร่ซัง แบบนี้คงมีแรงเพิ่มในการพาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นมากขึ้นแน่ ๆ เลยค่ะ ซึ่งสายการบินที่ฮิโร่ซังใช้บริการในครั้งนี้นะคะ คือ Hong Kong Airlines เป็นอีกหนึ่งสายการบินแบบ full service ที่สะดวกสบาย บริการดีและราคาไม่สูงมากค่ะ นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ว่าการไปเที่ยว Okinawa โดยเลือกนั่งสายการบินนี้แล้ว ไปต่อเครื่องบินที่ฮ่องกงเพื่อไปลงสนามบินนาหะ ใช้เวลาน้อยกว่า ระยะทางสั้นกว่าการเดินทางไปญี่ปุ่นแบบปกติ แล้วจึงต่อเครื่องไปยัง Okinawa หลายชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เป็นอีกหนึ่งสายการบินกับเส้นทางไปญี่ปุ่นที่น่าใช้บริการมากๆเลยล่ะค่ะ
เจอกันที่ญี่ปุ่นครับ น่าสบาย
เมนโซเลโอกินาวาไม่ทันไรก็มาถึงแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปตามหาที่เที่ยวแบบสุโก้ยของโอกินาวาฮิโรซังขอมาแวะอีออนมอลล์โอกินาวาไรคอมนี่ซะก่อน ซึ่งอีออนมอลล์สาขานี้เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุด ตอนนี้ก็เลยเป็นห้างสรรพสินค้าที่สุดปังอลังเวอร์ที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะโอกินาวาและเป็นศูนย์รวมแห่งใหม่ของคนที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะ
ใหญ่มาก ใหญ่มาก แล้วเพิ่งเปิดนะครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนเมษายนนี้นะครับเพิ่งเปิดเลยคนโอกินาวาก็ตกใจเลย อยากได้ยินใหม่ๆอยู่อ่ะ อืม โอ้มีตู้ปลาใหญ่ขนาดนี้ ตู้ปลานี้นะฮะก็มีปลายี่สิบห้าอย่างของโอกินาวานะครับคนที่มาช้อปปิ้งก็ดูได้ปลาโอกินาวานะครับ นี่ไง
โดยที่นี่มีพื้นที่ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตารางเมตร มีทั้งหมด ห้า ชั้น สองร้อยสามสิบห้า ร้านค้า หลากหลายสินค้าและบริการ ทันสมัยและใหญ่โตมากๆ ฮิโรซังมีอะไรแนะนำไหมคะ
นี่แหละครับ <laughs> ร้านรอคิวเยอะนะครับอันนี้เรียกว่าร้านดังได้เลยเขาเขียนว่า世界でにばんめに美味しい焼きたてメロンパンアイス <laughs> แปลตรงๆก็คืออร่อยที่สุดอันดับสองในรอบเพิ่งเพิ่งย่างเมลอนปังมีไอศครีมข้างใน ชื่อร้านครับ จำไว้นะครับภาษาญี่ปุ่นนะครับ世界でにばんめに美味しい焼きたてメロンパンアイスชัดไหมล่ะภาษาญี่ปุ่นนะ <laughs> รอคิวครับ
โห แค่ชื่อก็กินขาดแล้วนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะ อากิบอกได้เลยว่าดังมาก มีทั้งหมด สามสิบสอง สาขา แต่ไม่ว่าจะไปสาขาไหน คนก็เยอะเหมือนกันหมดนะคะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับดูสิครับรสชาติมีแบบนี้มีรสชาติเกลือมัทฉะแล้วก็มี vanilla นะฮะ緑茶で緑茶グリーンティーはいはいはいสี่ร้อยสี่สิบเยน สี่ร้อยสี่สิบเยนประมาณร้อยร้อย ร้อยยี่สิบบาทประมาณนี้ครับ
ในที่สุดก็ได้มาสักทีนะคะ เพื่อเป็นการันตีว่าเมลอนปังอันนี้เด็ดจริง เราต้องให้ฮิโรซังเป็นคนพิสูจน์ค่ะ
อย่างนี้คุณผู้ชม เคยเห็นไหมครับ โอเคกินเลยนะครับข้างนอกเรียกว่าขนมปังเมลอนนะครับแล้วก็ข้างในคือคือชาเขียวกินเลยนะครับ
ยังไงคะฮิโรซัง
<laughs> ชอบแน่ คุณครับกำลังดูโทรทัศน์อยู่ใช่ไหมครับคุณนะครับใช่ ชอบ อันเนี้ย หอม หอมขนมปังเมลอนใช่ไหมครับข้างในก็มีเย็นๆเข้ามา มันอุ่นกับเย็นผสมกัน
ถ้าใครไปญี่ปุ่นแล้วเจอร้านป้ายสีเขียวสดใสที่มองเห็นแต่ไกลของร้าน อย่าพลาดที่จะแวะชิมเมลอนปังไส้ไอศครีมกันดู รับรองติดใจแน่นอนค่ะ
こんにちは。 <laughs>
ลองของใหม่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปเดินเล่นกันต่ออีกสักหน่อยดีกว่าค่ะ เห็นฮิโรซังบอกว่านะคะ นอกจากมีโซนร้านค้า ร้านขนมต่างๆ และแบรนด์ดังๆแล้วที่นี่นะคะ ยังมีซุปเปอร์มาร์เก็ตให้ได้เลือกซื้อของสดอีกด้วยล่ะค่ะ
โอ้ อีออนบัง อีออนมีธนาคารด้วยครับ แล้วข้างในนี้นะครับมีมีโซนนะครับแยกกันนะครับที่นี่ก็คือโซนอีออนสไตล์ ซูเปอร์มาร์เก็ตถ้ามา沖縄นี้นะครับ ก็มีมะม่วงของ沖縄สีแดงๆแบบนี้ครับ ไม่เหมือนของเมืองไทยนะฮะของเมืองไทยก็จะสีเขียวเหลืองใช่ไหมฮะ นี่สีแดง แล้วก็สับปะรดราคานะครับอันนึงนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับประมาณหกร้อยบาทนะครับว้าว <laughs> แล้วก็อันนี้น่ารักดีเล็กๆแบบนี้ครับอันนี้สับปะรดน้อยอะฮะ <laughs> สับปะรดเด็กอะครับสี่ร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้อร่อยหรือเปล่านะอยากรู้นะอร่อยหรือเปล่านะ
はい、どうぞ。
いいですかこれはこれ
これはね、ゴールドです。
ゴールドゴールドいただきます。
美味しい？
うん、おいしい。คือมีสับปะรดนะครับแล้วก็ที่นี่อากาศก็ใกล้ๆเมืองไทยเนาะ ก็มีแก้วมังกร dragon fruit นะครับนี่แบบนี้เลยลูกละหกร้อยเยนครับ <laughs> อืมไม่ญี่ปุ่นหายากไง
ซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่นะคะ จะตั้งอยู่บริเวณชั้นสอง ในโซนของ Aeon Style ค่ะ ภายในก็จะมีขายอาหาร ผักและผลไม้สดต่างๆ ให้เราได้เลือกซื้อเลือกหากัน ได้ทั้งคุณภาพความสะอาดและความปลอดภัยแน่นอนค่ะ
沖縄ครับ ชุด沖縄สี่พันเยนครับอันเนี้ย สวยนะ ในช่วงต่อไปนะครับผมก็พาไป ผลไม้ของที่นี่แหละครับเยอะมากครับกินด้วยครับไปต่อครับ
พูดเปิดมาสักขนาดนี้นะคะ เห็นที่เราจะพลาดช่วงหน้าไม่ได้ซะแล้วสิ งั้นพักสักครู่เดียวเดียวกลับมาเที่ยวพร้อมๆกันนะคะ
โอ้
ジョブすごい。
สนับสนุนการเดินทางโดย ฮ่องกงแอร์ไลน์
มานี่นะครับ เห็นไหมครับ Welcome Okinawa Fruits Land ครับ เป็นยังไงเข้าไปข้างในครับ
ที่ Okinawa Fruits Land นี่นะคะ อย่างที่ฮิโรซังบอกเลยค่ะว่าเป็นสวนสนุกในรูปแบบของสวนผลไม้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่ของ Okinawa ที่น่าสนใจมากๆ มีด้วยกันทั้งหมด เก้า โซน อยากรู้ว่าเป็นยังไง เราตามฮิโรซังไปกันต่อเลยค่ะ
はい、どうもありがとうございます。ได้แล้ว
ค่าเข้า Okinawa Fruits Land สำหรับผู้ใหญ่นี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพัน เยน และเด็กอยู่ที่ ห้าร้อย เยนเท่านั้นค่ะ
กำลังเข้าไปเลยนะครับ เริ่มต้น สตาร์ท ไปครับ โอ้ ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าโอกินาวาก็มีชมพู่ด้วยนะเหมือนเมืองไทยเลยครับ เต็มเลย เต็ม <laughs> เห็นไหมครับ เต็มเต็มครับ สิ่งที่ที่นี่น่าสนใจก็คือ เขามีแผนที่ให้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีมีเกมให้เราเล่นนะครับ ก็คือแบบนี้ใช่ไหมครับ สมมติว่าอันนี้เขียนภาษาอังกฤษด้วยนะครับ Which historical figure is said to have fancied lychee fruits? ผมรู้ครับ คนที่ชอบลิ้นจี่ใครครับใน ในคนที่มีชื่อเสียงในประวัติคลีโอพัตราไม่ ยังกุยฟี น่าจะใช่อันนี้แหละ เฮเลนไม่ใช่ครับ ตรงกลาง ผมรู้หมดครับ เรื่องความรู้แบบนี้ครับ ไม่พลาด ก็คนใส่ตัวนี้ใช่ไหมครับกระดาษแบบนี้นะ ตัวนี้ไม่มีสแตมป์อะไรเลยนะครับ ใส่ตัวนี้เลย แล้วก็ถ้าคุณเนี่ยคำตอบถูกต้นเนี้ย ได้สแตมป์คะแนนนะครับ ยงกุยฟีครับลินชีชอบมากเลยครับ ชอบลินชี ได้เลย <laughs> ฮิโรเกนจัง
แม่พิธีกรของเรานี่เก่งไปซะทุกอย่างเลยนะคะ แม้กระทั่งเรื่องชมตัวเอง การเดินเที่ยวใน Okinawa Fruits Land นี้นะคะ เราจะได้รับภารกิจในการไปช่วยเหลือพระราชา โดยจะได้แผนที่คนละหนึ่งใบ เพื่อไปผจญภัยตอบคำถามทีละด่าน ถ้าตอบถูกในแต่ละครั้ง ก็จะได้รับตราปั๊มผ่านด่านบนแผนที่ของเรา ตอบถูกทั้ง สิบเก้า ข้อ ก็จะสามารถช่วยพระราชาของดินแดนนี้ได้นั่นเองค่ะ
ข้างๆถนนนี่นะฮะก็จะมี อธิบายเกี่ยวกับผลไม้อย่างเช่นอันนี้ มาฟวนใช่ไหมครับ Star Fruits นะครับเขาก็แนะนำว่า Star Fruits คืออะไรกินยังไงถึงจะอร่อยได้นะฮะ ออฟฟิศปองก็มี <laughs> ออฟฟิศที่กรุงเทพนะฮะ ข้างหน้าก็มีนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมครับวันนี้ฝนตกแบบนี้ครับก็สามารถมามาเล่นได้เลยเพราะว่าเขา มีหลังคานะครับหลังคาแบบกันฝนได้เลยอันเนี้ยผลไม้เบรกนะคานิสเตลนะอย่างเงี้ยครับ คานิสเตลนะครับ いらっしゃい ทีนี้ก็คือโซนผีเสื้อผีเสื้อนะครับแต่ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ฤดูของเขานะฮะก็เลยไม่มีครับแต่แล้วแต่ฤดูเนี่ยแต่ฤดูที่ผีเสื้อนะ เขาจะเข้ามาเต็มเลย แต่ตัวนี้ไม่มีแล้วล่ะ <laughs> ไปต่อครับต่อไปผมแนะนำ นก น่ารักน่ารักแปลกๆครับ เฮ้ยทีมงานทำไมนั่งอยู่เนี่ย ทำงานอยู่นะเออไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเหมือนกัน <laughs> โอเค จากผีเสื้อนะครับต่อไปก็คือ bird ear นะครับนกน่ารักมากครับเข้าไปครับโอ้ อันนี้ต้องเยี่ยมมองก่อนนี้ใช่ไหมครับ แต่จากตัวนี้ยังไม่มีลูกนะครับแต่ก็ เนาะเหมือนเหมือนไทยเลย เข้าไปเลยครับ โอ้ นกสีสวยมากเลยทำไมไม่มีคอนะคอหายไปไหนคุณนกรับอยู่เหรอไม่มีคอนี่ผี <laughs> ผี ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมอันนี้ตัวนี้ นอนอยู่แบบนี้ฮะแล้วเวลา ตื่นแล้วนะ เมื่อยนี่เลย เมื่อยเส้นตื่นครับเส้นตื่น นกตัวนี้ก็น่ารักนะสีแดงนะ เนาะ อ๋อเขาตัวนี้ กำลังเป็นห่วงอยู่ครับเป็นห่วง <laughs> กำลังเป็นห่วงอยู่ครับ เอ๊ะวันนี้คืนนี้ทำอาหารอะไรดีนะประมาณนี้ครับน่าจะ อันนี้ก็รับอยู่เหรอ ว้า กลางวันนะรับอยู่
ดูฮิโรซังของเราจะตื่นเต้นสนุกสนานในสวนนกไม่น้อยเลยนะคะ แกล้งแซวนกซะงั้นอะ
อืมสงสัยคุณลุงอ่ะ หนาวแน่เลย เดี๋ยวนะครับจะทำงานอีกอีกอีกสักพักนะครับจะเสร็จแล้วครับปิดแล้วครับ สู้นะครับคุณลุง
เดี๋ยวพักเบรกสักครู่นะคะ ช่วงหน้าฮิโรซังจะพาเราไปเที่ยวกันต่อค่ะ ห้ามพลาดนะคะ
สนับสนุนโดยประกันภัยการเดินทาง เอ็ม เอส ไอ จี Travel Easy Bird Food อันนี้ให้อาหารนกแน่เลย นกมาแล้วโอ้โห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 เฮ้ยโกย กบเออ อะไรอะ รายการすごいジャパンรู้จักไหม มองกล้องด้วย <laughs> ผิวน้ำผิวน้ำพอดีอร่อยมากすごいジャパンรายการสไปเลยดีกว่า อืมนกฮายาบุสะตัวนี้บินแล้วนะนกฮายาบุสะเนี่ยจนถึงทำมอเตอร์ไซค์ชื่อฮายาบุสะ เนี่ยนกนี่แหละ อันนี้อะไรครับโอ้ โหอันนี้ มนทนี้นะนะครับ เชิญครับ บัตมานครับอันนี้ภาษาไทยว่าอะไรนะครับขังขังขังคาวขังคาวใช่ไหมครับแต่ตัวนี้แต่สงสัยเขานะครับกำลังรับตานะครับขังคืนแล้วครับ ขังคืนเท่าไหร่ครับที่นี่
ดูท่าว่าหมดงานพิธีกรแล้วให้ฮิโรซังไปเปิดคณะตลกก็คงจะรุ่งน่าดูเลยนะคะ
ก็คือผมก็อธิบายนิดนึงที่นี่ มีนกเยอะใช่ไหมครับเขาไม่ได้ จับมานะฮะเขาก็ เนี่ยนกที่ไม่สบายป่วยนะฮะเขาก็มาเก็บ เพื่อให้ให้เขาฟื้นฟูนะฮะแล้วก็เมื่อไรเขาสบายขึ้นแล้ว ปล่อย บินไปเองนะครับ ดีนะเขาคิดดีครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ การนำนกต่างๆมาไว้ที่นี่ก็เพราะว่าเพื่อดูแลรักษาการบาดเจ็บและอนุรักษ์สายพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ให้ยังคงมีต่อไป โดยอยู่ภายใต้การดูแลของสัตวแพทย์กองอนุรักษ์ธรรมชาติจังหวัด Okinawa เมื่อนกมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมก็จะปล่อยกลับสู่ป่าต่อไปค่ะ
เมื่อกี้โซนนกนะครับเสร็จแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีโอ้โห มะม่วง ใหญ่มากเหมือนเมืองไทยแหละใหญ่มากใหญ่มาก แจ็คฟรุตครับขนุน ขนุนญี่ปุ่นก็เหมือนเมืองไทยแหละครับ แต่สำหรับคนไทยผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยธรรมดาใช่ไหมครับแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยสนใจมากครับ อย่างเมื่อกี้โอ้โหโอ้ยหนักหนักทุเรียนเป็นแบบนี้เนาะ ไม่ใช่ไงすいません日本人って知ってます？うん。知らない。あ、そうです。ありがとうございます。世界一大きいフルーツです。 <laughs> เขาบอกว่าเฮ้ยใหญ่มากแต่ไม่รู้จัก เห็นไหม
แค่รูปลักษณ์ภายนอกนั้นยังไม่สุโก้ยพอ ตรงมาที่โซน Fruits Cafe เลยค่ะ มีให้เลือกอยู่หลากหลายเมนู ไอศครีมหลายรสชาติ พร้อมท็อปปิ้งผลไม้สดเยอะแยะ กินแล้วได้ความสดชื่นบวกมีประโยชน์อีกด้วยนะคะ
อืมนี่ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมล่ะ อันนี้มันเหมือนสวนผลไม้บุฟเฟ่ของเมืองไทยเอามารวมตัวนี้เลยนะครับ เป็นยังไงครับ แต่ไม่แค่นี้ครับすごいジャパンนะอันนี้ไม่すごいครับ นี่เลย อย่างนี้เลยครับ
โอ้โห คือแบบน่ากินมากเวอร์เลยอะค่ะ พาเฟ่ Fruit Mountain ชุดยักษ์ราคา สองพัน เยนที่มีไอศครีมกว่า สิบสาม รส พร้อมผลไม้สดมากมายขนาดนี้ ยอมใจจริงๆเลยนะคะ ชุดนี้ยิ่งใหญ่สมกับเป็นขนมหวานของดินแดนแห่งผลไม้จริงๆ
โอ้ โห เด็กๆแถวเนี้ยบอกพ่อพ่อทำไมของแก้วแก้วของฉันเนี่ยมันเล็กมากเลยนะพ่ออยากได้อันนั้นน่ะพ่อก็ ลูกอยากกินเยอะขนาดนั้นหรอ ไม่เป็นไรครับรายการすごいジャパンเนี่ยครับ <laughs> พิธีกรฮีโร่นะครับกินเลยครับ อันนี้เดี๋ยวละลายนะเดี๋ยวกินกินฟันนี้ก่อน อันนี้กังโกอนุญาต อืม โอ้ อร่อยมาก มะม่วงนะฮะช็อกโกชิพ vanilla อันนี้แล้วก็มีมีไม้แก้วมังกรมี สับปะรดมีแตงโมนะครับแล้วก็มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนนะครับ คือ กินได้หมดเลยนะฮะที่ ที่สวนผลไม้อยู่นี่ใช่ไหมฮะเขาก็ทำทำมาแบบนี้เลย อืม หลายท่านก็มองเราอยู่นะครับ ผู้ชายคนนั้นกินคนเยอะเหรอแบบนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> แล้วก็แน่นอนฟรุตร้านนะครับ ก็มีผลไม้อะครับ ช่วงฤดูผลไม้ของเมืองไทยเนี่ยครับกองก็ เข้าไปสวนแล้วก็มีกินบุฟเฟ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แค่นี้น่าจะอิ่มได้นะ <laughs> ที่คนญี่ปุ่นก็จะมีกินกันแบบนี้ครับเป็น ผลไม้บุฟเฟ่เลย <laughs> ผลไม้บุฟเฟ่ครับเลือกเอาได้เลยนะ หาทีมงานครับ <laughs> ผมคนเดียวไม่ไหวครับหาเชิญครับเชิญครับ <laughs> หาเชิญครับเชิญครับเชิญครับโอ้ยโอ้ยเชิญครับ อ่าเชิญครับ อ่าฮะฮะโอเค คุณด้วยคุณด้วยครับทีมงานมีมีกี่คนกันวันนี้โอ้ยเยอะนะฮะ โอเคทีมงานครับเชิญครับ
และนอกจาก Fruit Cafe แล้วใกล้ๆกันนั้นนะคะ ก็ยังมี shopping zone แหล่งรวมของฝากของที่ระลึกต่างๆ มากมาย มีทั้งผลไม้สดและของแปรรูปเป็นผลผลิตจากทางท้องถิ่นของ Okinawa อย่างเช่น แอปเปิล mango ที่สีสันสดใส สับปะรดหวานฉ่ำชื่นใจ และขนมของฝากขึ้นชื่ออย่างคาสเทล่าเค้กฟองน้ำอร่อยๆ นุ่มนิ่มรสน้ำตาลทรายแดงกับรสสับปะรด และเบนิอิโมะทาร์ตทาร์ตมันหวานสีม่วงสวยงาม แถมหอมอร่อย ทุกอย่างนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้เฉพาะที่ Okinawa นี้เท่านั้นค่ะ แขกไปใครมาเขาก็ไม่พลาดที่จะซื้อกลับไปทั้งนั้นค่ะ
อิ่มแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้แนะนำผลไม้เกี่ยวกับจังหวัด Okinawa นะครับ Okinawa กับเมืองไทยเนี่ยอากาศใกล้ๆกันนะครับก็เลยอาจจะเห็นแก้วมังกรสับปะรดมะม่วงอะไรเนี้ยครับก็ใกล้ๆเมืองไทยนะครับน่าสนใจครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ โอ้ยฝนมาแล้ว タイと気候が似ている沖縄では育つ果物も似ていた。沖縄で育った人の顔や性格もタイ人と似ている気がしたのは僕だけだろうか。ヒロ。
くたびれた幻チリチリになって。
สุโก้ยเจแปนสัปดาห์หน้าฮิโรซังและเพื่อนเก่าจะพาไปเที่ยวธรรมชาติ กินอาหารขึ้นชื่อ และศึกษาชีวิตดีๆของคน Okinawa จะสนุกสุโก้ยขนาดไหน สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้อากิขอลาไปก่อน พบกันใหม่อาทิตย์หน้า นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ โอยาสึมินาไซ
誘われて登る僕は。